ใน MT Report เรามีนี่เลยรถแรงๆรถเจ๋งๆ ใน Drag Zone All Thailand Championship รู้สึกว่าจะมีรถแรงๆ จากทั่วทุกภาคด้วย ไปดูกันใน MT Report 1จ้ะ
Ladies and gentlemen, welcome to Drag Zone 2006 แหมเนื่องจากว่าพิธีกรเราเป็นลูกครึ่งครับ ผมก็เลยต้องขอครึ่งลูกซะหน่อย งานวันนี้ต้องบอกว่านอกจากรถแข่งแล้ว เรายังมีสีสันอีกมากมาย เดี๋ยวติดตามชมกันครับ ก่อนการแข่งขันจะเริ่ม เราชาว Motor Tracks ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆที่แวะไปเยี่ยมพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองครับ บริเวณบูธของ Motor Tracks ที่ไปเปิดในวันนั้น ส่วนภายในสนามก็ไม่น้อยหน้าละครับ นี่ครับนายสนามพี่ชนิน เอา Motor Tracks เรามาแจกให้เลยครับ เนื่องจากว่าในฉบับต่อไปนั้น Motor Tracks เราจะครบรอบ 24 ฉบับ 2 ปี
1B
โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกวันประวัติการครับ คนเยอะที่จอดรถเต็มล้นออกไปด้านนอก และรุ่นที่กำลังดูอยู่นี้เลยเป็นรุ่น Street Drag ครับ All Thailand ก็ รถไม่เยอะเหมือนที่คิดน่ะ
013 เจอ 227ตอง3 เจอ 341
มี 7 เพลาขาดไปแล้ว1 Supra ได้เห็นใน qualify เมื่อกี้ นี่แหละครับ Supra จากอูวินครับ ตอนนี้กำลังลงอาคมบนพื้น track ครับ หลายคนบอกเป็นน้ำมนต์แต่จริงๆแล้วเป็นน้ำยา Track Bright นะครับ เอาไว้เพิ่มหน้าสัมผัสให้มันเหนียวเหนียวน้ำยาพอเจอยางที่อุ่นๆ แล้วก็ จะยึดเกาะได้มากขึ้น อาจจะเป็นสาเหตุครับที่ทำให้เพลานั้นขาดไป เดี๋ยวเราดูมุมแคบครับสังเกตล้อหลังด้านขวาให้ดีครับก่อนออกตัวเต้นระริกเลยเห็นไหมครับ นี่แหละครับเรียบร้อย เขาเรียกว่าเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนออกตัว ก็ต้อง เข็มกลับไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ คราวหน้าว่ากันใหม่ เดี๋ยวก็ รอดูแล้วกันว่าใครจะวิ่งฉิวริ้วโลดที่สุดเลย เนาะแม่เสียดายนะรถเชียงใหม่รถหาดใหญ่อะผมก็รอไม่เป็นไร เดี๋ยวลงไปนครเอง เอาละครับเรามาดูการแข่งขันในรุ่น Street Drag All Thailand หลังจากผ่าน qualify มากันแล้วก็เป็นการจับคู่ 4 คันครับ แพ้ชิงที่ 3 ชนะก็จะไปชิงที่ 1 Silver S14 จากน้อย 11 ครับ ขับโดยคุณคมสัน หมายเลข 13 ครับ นี่เป็นรอบ qualify เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูรอบตัดเชือกครับ 200 SX คันนี้มาจากย่าเซอร์วิสครับ โอ้โห การ burn ยางครับ ดูกันชัดๆ ใกล้ๆแบบนี้เลย โอ้สะใจจริงๆครับอยู่ใน track A ครับส่วน track B นั้นเป็น ซีเวีย S14 ครับจากน้อย 11 อ้าวแล้วรถช่างยา เหมือนมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ โอ้มองไปใต้เทอร์โบทีเลยครับไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรครับตอนนี้ แหมแต่ฟังซุ้มเสียงแล้วก็ ยังหวานอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า นี่ครับช่างยาบอกอาการรถให้นักแข่งทราบ เรามาดูการแข่งขันครับ ออกตัวไปแล้วครับโอรถ track A ครับ200X คันนี้ฟาวนะครับทำให้ ซีเวีย S14 นั้นเข้าไปชิงอันดับ1แบบสบายๆครับ เรามาดูคู่ชิงอันดับ3 Nissan Skyline R32 จากทีมเตโยเรซซิ่ง ทำอยู่ที่อู่อาจารย์เต้ยครับมาจอดรอเวลารถช่างยาก็ไม่มาสักทีครับเลยกำหนด2นาที กรรมการก็ปล่อยรถอาจารย์เต้ยไปให้ได้อันดับ3ส่วนช่างยานั้นมาช้าแบบไม่รู้ตัวครับงงครับ ช่างยามาช้าครับเกินเวลาที่กำหนดไว้ก็ต้องรับสภาพแล้วครับเพราะว่ามาช้าจริงๆ หงุดหงิดเล็กน้อยครับสำหรับ ช่างยาก็เลยขออนุญาตขับเองซะเลยแต่ที่แน่ๆปัญหาคือน้ำมันครับ
ก็ลืมดูน้ำมันนะครับ มันหมด ไม่เป็นไรมันเป็นสปิริตของน้ำใจนักกีฬาครับ แล้วแต่คน นะถ้ามีน้ำใจนักกีฬาก็อาจจะรอได้เพื่อความมันนะเพราะแข่งเนี่ยมันก็ไม่ได้เงินทองมากมายนะ ถ้ามีสปิริตก็โอเคครับ
เอาละครับช่างยาก็เลยวิ่งขำๆครับ เอารถเข้าไปเก็บในพิช เกมกีฬาครับแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทุกคนเป็นเพื่อนฝูงกันเรามาดูคู่ชิงที่1กันเลยครับระหว่างคันนี้ครับรถ orange ที่ใหม่จาก PNC Garage เจอกับ Silvia S14 จากน้อย 11 ครับ โอ้โห backfire เหลือกินเหลือใช้ครับ ออกตัวไปแล้วครับสำหรับการแข่งขัน โอ้โห เสียงหวานเหลือเกินครับ โอ้โหรถพี่ใหม่สะดุดนะครับเสียงสะดุด แต่ไม่ทันนะคุณคมสันไม่สามารถจะไล่ได้ทันครับ พี่ใหม่หรือคุณชัยวัฒน์ก็คว้าอันดับ1ไปครับด้วยเวลา 10.728 วินาทีอันดับ2เป็นของคุณคมสันและอันดับ3ครับคุณอัลลัด ก่อนการแข่งขันในรุ่นต่อไปครับ ทางสนามนั้นได้เปิดให้มีการซ้อม เพราะฉะนั้นรถที่จะทำการแข่งขันในรุ่นต่อไป ไม่ว่าจะเป็น Street Drag Pro หรือรุ่น Outlaw ก็มาซ้อมกันอย่างแน่นขนาดเลยทีเดียว นี่ครับหนูริงตัวเก่งของคุณสรวงศ์เทียนทองครับเกิดเหตุจนได้ครับดูครับ โอ้ยนี่ครับออกไปเกียร์เดียวเท่านั้นเองหน้ารถนั้นลอยครับแล้วบังคับไม่ได้ หันขวาเข้าไปฟาดกับกำแพงเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไรก็เป็นล้อสายไฟสนามออกมานิดหน่อยเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูรถของคุณสรวงศ์เทียนทองครับที่บริเวณพิท
ก็ รถหน้ายกแล้วก็บังคับไม่ได้ครับ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยครับนี่ต่อนี่ครับ
โอ้ต้องบอกว่าใจรักจริงๆครับคุณบอยเป็นผมนี่ถอดใจไปแล้วแต่คุณบอยบอกไม่ใช่ปัญหาครับสู้ๆและคันนี้ครับไม่เห็นกันนานมากๆแล้ว รถจากโปลองครับสังเกตให้ดีครับว่าพวงมาลัยนั้นอยู่ทางซ้าย ก็เป็นการ balance น้ำหนักแล้วครับเนื่องจากเวลาออกตัวนั้นรถส่วนใหญ่หน้าทางล้อซ้ายนั้นจะลอยครับเพราะนั้นถ้าคนขับอยู่ฝั่งซ้ายก็จะช่วย weight น้ำหนักได้ส่วนหนึ่ง และนี่เป็นอีกหนึ่งคันครับจาก Monza Speed ครับ Silvia S13 ที่คุณมานะพรสิริเชิด ขับทั้ง drag ขับทั้งรถ พวก cross country ทั้งหลายครับถ้าจำกันได้เป็นนักแข่งไทยที่ไปแข่งปารีสดาก้าโอ้เบรกล็อกยาวเลยครับดึงร่ม ตูดสายเลยทีเดียวโอ้มีปัญหาแน่นอนครับในการ set up และอีกคันหนึ่งครับรถจากจุงแมคคานิกครับรถของ Poppi Skyline R32 ปีนี้ต้องบอกว่าเครื่องยนต์นั้นสมบูรณ์ครับระดับพันกว่าแรงม้า แต่ระบบขับเคลื่อนไม่สมบูรณ์เลยครับมีปัญหาตลอด สนามนี้ได้ข่าวว่าเพลาหน้านั้น เหล็กยังแข็ง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โหออกตัว แหม่ล้อหน้าไม่กระดิกเลยครับแสดงว่าไม่เหลือโอ้โหสายด้วยครับ เพลาหน้าก็ไปไม่รอดอีกแล้ว สำหรับรถจากจุงแมคคานิกครับที่ขับโดยป๊อปปี้ แถมไม่พองานนี้ท่อหม้อน้ำหล่อเย็นแตกด้วยนะครับทำให้น้ำหล่อเย็นนั้นไหลบนพื้น track ครับ ทางนายสนามสังเกตดูแล้วครับเนื่องจากว่าน้ำหล่อเย็นนั้นมี สารหล่อลื่นผสมอยู่ด้วยครับทำให้ไม่สามารถใช้ track B ในการแข่งขันได้ต่อ
ขาดอีกครับขาดอีกครับ คู่ที่สามคู่ที่สี่แล้วครับ
ในมุมมองพี่ชนินนี่เป็นไงครับ ควรจะเป็นรถแรงม้าหรือว่า ไปหาเหล็กที่ดีกว่านี้อีกวะครับ
ตอนนี้เหล็กก็เป็นเหล็กดีแล้วนะครับ ของเก่าเนี่ยเป็นเหล็กเพลาฟ้าธรรมดาเขายังวิ่งได้ แต่ว่าถ้า burn สี่ล้อเพลาข้างขาดเป็นเหล็กเพลาฟ้าธรรมดา เป็นเหล็ก high tensile ธรรมดา แต่ครั้งนี้เป็นเหล็ก high tensile แล้วก็ชุบแข็งมาจากต่างประเทศ จริงๆเราทำมาสองชุด ก็คือข้อแรกชุดแรกก็คือ เหล็ก high tensile ชุบแข็งมาจากต่างประเทศ แข็งผิวโดยประมาณนะ50กว่า เสร็จแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งซึ่ง เป็นการชุบในเมืองไทย ซึ่งอีกชุดนี้ยังไม่ได้เอามาใส่ อันนี้แค่กลึงอย่างเดียวช่างกลึงก็บ่นแล้วว่ามันแข็งผิวมาก แต่ไม่น่าเชื่อว่าขาดเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ ก่อนหน้านี้รถที่วิ่งเนี่ยเขาฉีดน้ำยา track ไฟอะครับ ฉีดน้ำยาที่ track เนี่ยเยอะพอสมควร ก็อาจทำให้ traction เขาดีขึ้นก็เพลาข้างขาด
เอาละครับ รถมีปัญหาไปหลายคัน เรามาดูในรุ่นเอาลอดีกว่าครับ นี่เป็นรถของคุณภพครับ ตอนแรกสร้างรถคันนี้มาบอกเอาไว้วิ่งขำๆแต่ตอนนี้ไม่ขำแล้วครับ กลายเป็นเอาจริงเอาจัง วิ่งดีซะด้วยอยู่ในพิกัด 10 วินาที และเป็นคันเดียวครับที่ทำสีแบบกราฟฟิตี้ ตอนนี้กลายเป็นพบโดเรมอนซะแล้ว และนี่ครับมาสด้า R100 ของคุณสรวงศ์เทียนทอง ยังแรงเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้จะวิ่งได้ 8 วินาทีกว่าๆหรือเปล่า โอ้ยหน้าเหินเลยทีเดียว ไปแล้วครับ เสียงยังหวาน โอ้ยยกก่อนเข้าเส้นเยอะเลยครับสำหรับเที่ยวนี้ของคุณสรวงศ์ การแข่งขันในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าคนดูนั้นเยอะมากๆต้องมีเรือนหมื่นครับ แถมไม่พอยังมีโชว์พิเศษอีกต่างหาก โอ้อะแล้วรถคันนี้ครับเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าจับตามองครับ Space Frame Silvia S14 ของคุณพัฒน์วงศ์เปรมานนท์ครับ เขาเรียกว่าวิ่งดีวันดีคืนเวลานั้นลงไปเรื่อยๆ ดูการออกตัวเป็นเกียร์ automatic นะครับ ใส่เกียร์ครั้งเดียวเดินคันเร่งแล้วก็จบเลยครับ จนถึงเข้าเส้น ส่วนรถคันนี้ก็ไม่ต้องบอกนะครับรถของคุณอ๊อฟหทัยชัยวันครับแต่คราวนี้ ออกตัวแรงครับชุดเฟืองท้ายมีปัญหาทั้งบูทลูกยางทั้งน็อตนั้นแตกกระจายออกมาเลยทีเดียวแต่คุณอ๊อฟก็พยายามจะวิ่งครับ เพื่อนๆต้องมาอธิบายครับไม่อยากให้วิ่งเนื่องจากว่าเกรงว่าจะอันตราย แต่คุณออฟนี่หัวใจมอเตอร์สปอร์ตเต็มร้อยจริงๆอยากจะวิ่งครับ อดรนทนไม่ได้ก็ต้องไปยืมรถกันมาวิ่งแหละครับเพื่อเก็บคะแนนด้วย ผมว่าเราพักเรื่องเครียดๆมาดูของสวยๆงามๆ music อ๋อ อะไรนั่น
น้ำลงน้ำลายก็เช็คกันบ้าง
โอ้
คุณคลิกครับ
โอ้โห แต่ละท่วงท่าทำให้การแข่งขันต้องหยุดไปชั่วขณะโอ้โหอะไรเจ้าแม่เจ้าคุณเอ๋ย ตอนนี้ทุกคนนิ่งอึ้งครับ โอ้โหและนี่ก็เป็นของแถม จากสนามครับ ไม่อยากพากแล้วครับแข่งรถขอดูอีกทีได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเรามาชมการแข่งขันกันเลยครับในรุ่นของ Outlaw ในรอบตัดเชือกครับชนะชิงที่1แพ้ชิงที่3โอ้ track A ฟาวไปแล้วครับ Skyline R33 ของคุณสาโรจน์แสงประดิษฐ์ครับก็ต้องเข้าไปชิงอันดับ3คุณพัฒพงษ์เปรมนนท์ก็ไปชิงอันดับ1ครับไปแบบสบายๆถนอมรถ อีกคู่นึงครับ Mazda R100 ของคุณสรวงศ์เทียนทองครับ จะมาตัดเชือกกับรถของคุณพบจึงประเสริฐศรีโดเรมอนนั่นเอง คุณสรวงศ์เทียนทองหมายเลข303อยู่ใน track A ครับดูการออกตัวครับ หน้าซ้ายนั้นลอยครับเสียหลักเล็กน้อย แต่ยังอยู่ใน track ของตัวเองครับไม่ผิดกติกา เวลาครับคุณสรวงศ์ 9.926 ครับคุณพบโดเรมอน 10.107 โอ้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วสำหรับรถของคุณพบ เรามาดูคู่ชิงที่ 3 ครับ รถของคุณพบนั้นอยู่ใน track B ส่วน track A นั้นเป็นรถหมายเลข 361 คุณสาโรจน์แสงประดิษฐ์ครับ Skyline R33 ไปแล้วครับเจอกับ 200 ของคุณพบโดเรมอน โอ้โหโดเรมอนฉีกขาดเลยครับคุณสาโรจน์นั้นฟาวครับ ดูคู่ชิงที่ 1 ครับเป็น Space Frame ทั้งคู่ ทำมาเพื่อแข่งขัน drag โดยเฉพาะครับด้านหลังนั้นรถนี้ต้องบอกว่าพร้อมทั้งคู่ ออกตัวไปแล้วครับคุณสรวงศ์เทียนทองออกตัวได้เร็วกว่าครับ60 ฟุตแรก คุณพัสพงษ์นั้นออกตัวช้าแต่ไปไล่ตรงปลายครับทันหรือเปล่าครับ โอ้ยนิดเดียวเท่านั้นเองต้องดูเวลาแล้วครับคุณพัสพงษ์ 9.45 แพ้คุณสรวงศ์นิดเดียวครับ 9.44 วินาทีโอ้ถ้าออกตัวดีกว่านี้ได้ลุ้นครับสำหรับคุณพัสพงษ์ อันดับหนึ่งครับคุณสรวงศ์เทียนทองอันดับสองคุณพัสพงษ์เปรมนนท์อันดับสามคุณพบจึงประเสริฐศรีแล้วพบกับทีมงาน Motor Track on Tour ได้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พบกับการแข่งขันมันๆแบบนี้ได้ทาง Motor Track นะครับเราจะสรรหามาให้ตลอดเวลา
สำนักแต่งตัวแรงมาแล้วครับ แต่งตัวแรงไม่ใช่หมายถึงว่ารถแรงนะครับ แต่งตัวนะแรงฮะ ดูฮะดู
นี่ครับ คุณป๊อปปี้ครับหลังจากที่ไม่ได้แข่งขันก็เพลินแล้วครับแหม่เหมือนจะใส่ชุดนอนมาเลยนะเนี่ย พบกันใหม่ฉบับหน้าครบรอบ 2 ปีของ Motor Track อย่าพลาด
มีเมืองเขาไว้ข้างหลัง
ช่วงเซียนซิ่ง
This is a race car, not motorcycle. Okay, you will come back.
ไปเลย ไปเร็ว
Today no more side.
I race drag racing in America, Australia. How do I qualify?
Now you drunk. You go and get dressed. Okay? You can't run this.
I am not drunk. I'm trying to promote your sport.
No more side. Okay. Today let the car. Okay. Please understand me. I understand you. Okay. Thank you.
แล้วก็คุณหมีเคลียร์
เตรียมลงไม้ลงมือ มาเหมือนแบบว่าอนุญาตเรียบร้อยครับสรุปว่า
ใช่
คุยไม่รู้เรื่อง
เขาบอกว่าวันนี้ที่เขาใหญ่อ่ะมีนี่การฮาเล่
ไบวีคอะไรเงี้ยอ๋อ แต่วันนี้เมาก่อนไปไม่ถึงเขาใหญ่ตกหล่นอยู่แถวปทุม
อ่า แวะ เลยแวะ